สบายดีเจ้า อย่าลืมติดตามช่อง Kook on Tour เจ้า
สวัสดีทุกคน Kook on Tour กลับมาแล้วครับ ใครที่วางแผนที่จะมาเที่ยวเชียงใหม่วันนี้ผมมีที่พักมาแนะนำให้รู้จักครับผม นั่นก็คือ Phusanfha Resort ครับ ที่พักสุดชิลครับวิวทุ่งนา เป็นรีสอร์ทสวยๆครับอยู่ในอำเภอแม่แตง รีสอร์ทมีความสะดวกครบครันครับผมมีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็วิวทุ่งนาสุดลูกหูลูกตานั่นเอง และยังมีห้องอาหารที่สุดแสนจะอลังการครับผม แถมด้วยครับที่นี่ครับยังมีกิจกรรมเอาใจสาย adventure ไม่ว่าจะเป็นการนั่งพารามอเตอร์เล่นบอลลูน และที่สำคัญมีการกระโดดร่มด้วยครับ เรียกว่าเป็นที่พักที่น่าสนใจครับในอำเภอแม่แตงในเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองไม่มากครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วครับ Phusanfha Resort วันนี้ผมไม่ได้มาพักครับผมมากระโดดร่มครับก็เลยจะมารีวิวที่พักให้ดูว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง
ถึงตรงนี้เราก็เข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน สวัสดีครับ จองโดดร่มไว้ครับ คุณอรุณครับผม ตรงนี้มีสูง อ๋อ อันนี้ สวนดอกไม้ รีสอร์ทสวยงาม โอ้ น่ารักจัง สวัสดีครับ น่ารักจัง ดีเจ้า โอ้ย
เดี๋ยวเราโดดร่มเสร็จกลับมาสั่งทานอาหารเครื่องดื่มที่นี่ได้นะครับ
โอเคครับ สวยสวยมาก อันนี้ห้องละเท่าไหร่เนี่ย
นี่มันจะมีห้อง3,700กับอันนี้4,100ครับ
4,000อ๋อ
แล้วก็จะมีบ้านทรงไทยอยู่ด้านในสุด
ครับ
4,300ครับ
อ๋อ ราคาน่ารัก
สำหรับกิจกรรมที่ผมเลือกเล่นวันนี้ก็เป็นการกระโดดร่มครับ
ไกล ที่
ก็มีหลาย option ให้เลือกก็เชิญมาสอบถามเอาได้เลยครับผมว่าชอบสไตล์ไหนแบบไหนครับผม
นั่งรอก่อนนะจ๊ะ ครู่
ใครชอบกิจกรรมท้าทายแบบนี้เชิญมาลองมาสอบถามได้เลยครับผม สำหรับผมก็ขอลองลุยโดดร่มดูครับ และยังมีการให้นั่งพารามอเตอร์ด้วยครับ ใครสนใจแบบนี้ก็ลองดูได้เลยครับ มาสอบถามดูครับ หลังทำกิจกรรม adventure เสร็จโดดร่มเสร็จครับ เราก็ ขอเดินชมบริเวณรอบรีสอร์ทดูหน่อยครับ สำหรับที่นี่ก็จะมีสนามบินขนาดเล็กครับผมไว้สำหรับกระโดดร่มครับ
รีสอร์ทค่อนข้างสวยเลยนะจ๊ะ รีสอร์ทแถวนี้ เมื่อกี้เราผ่านซุ้ม โอ้โหดอกไม้เยอะมากที่นี่ นี่เป็นที่พัก เขาบอกว่าที่พักตรงนี้ อะไรนะประมาณ 4,000 กว่า ตรงนั้นเป็นเรือนไทย ก็จะประมาณ 5,000 กว่าเอาเรื่องเหมือนกันไปมีสระน้ำตรงนั้นด้วย ไม่รู้เขาให้ไปดูหรือเปล่า ดอกไม้สวยดอกไม้สวย น่าจะสร้างได้ไม่นานแถวนี้ มาดูแล้ว มี สิงด้วย มันอยู่เชียงรายไม่ใช่เหรอ <laughs> อยู่นี่ได้ไง ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็น โซนอาหาร ของรีสอร์ทที่นี่นะครับ แจ๋ว บรรยากาศดีมาก ลมรื่น นี่ก็เป็นที่พัก ที่นั่ง โอ้ร่มรื่น ถือว่าร่มรื่นมากที่นี่ เจอคนสวยอีกแล้ว ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไรอ่ะ ใบตองทำงานอยู่ที่ไหนเนี่ยนะ โหน่ารักมากเลย นี่ก็จะเป็นสวนนะครับ ร่มรื่นมากของตรงนี้ โอ้มีครอบครัวชาวเกาหลี กำลังถ่ายรูปกันอยู่ เราไม่อยากไปขัดขวางเขา โอ้น่ารักมาก Sorry sorry ครับ sorry ครับ sorry sorry
เดี๋ยวเราไปชมห้องพักกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
Reception มี สระว่ายน้ำด้วย โอ้โห วิวดีมาก ที่พักที่นี่ แจ่ม เร็ว ไอ้ยะ โคตรแจ่มเลยนะ สระว่ายน้ำนะจ๊ะ พร้อมกับมีสวนสวยๆกลางทุ่งนา โอ้ที่พักถือว่าสวยเลย ไม่ได้ไม่มีคน ไปรีวิวห้องพักมาแล้วก็ต้อง อิงน้ำนะ ห้องอิงน้ำมีคนอยู่ไหม น่าจะล็อก ไม่ล็อกครับ ห้องอิงน้ำ โอ้โห ห้องน้ำ สวยงามไหมห้องนี้ ดูเลย เปิดออกมา เป็นไง โอ้ติดกระจก โอ้ นี่ก็จะเป็น อ๋อ สวยงามครับ ดู แจม บนเป็นไงบ้าง ดูหน่อยสิจ๊ะ โอ้ชั้นบนก็ เป็นห้องนอน เตียงใหญ่นะจ๊ะ ว้าว โอ้โห สวยงาม น้ำก็เห็น วิวข้างนอก โซนนึงครับ โซนนี้อิงนาแปด อ๋อดู เปิดได้ไหม อ๋อโอ้คล้ายๆกัน โอ้ นี่ก็เหมือนเดิม เปิดออกไปข้างนอก หรืออิงนา7นา8นา9ก็ว่ากันไป ราคาห้องก็ 4,000 กว่านะเจ๊
สำหรับห้องพักที่นี่ก็ดูสะอาดสะอ้านวิวสวยครับผมใครมานี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับใครที่จะมาเล่นพารามอเตอร์หรือว่า มากระโดดร่มนะครับก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่โดยตรงครับ จะได้เลือกซื้อแพ็กเกจที่เหมาะสมกับท่านนั่นเอง และก็ไม่ต้องตื่นเช้าครับตื่นมาก็สามารถเล่นกิจกรรมที่เลือกไว้ได้เลยครับผม สำหรับที่พักของที่นี่ก็ประมาณนี้ครับส่วนอาหารเช้าหรือว่า บริการต่างๆผมยังไม่ได้ลองแต่น่าจะเหมือนโรงแรมทั่วไปครับพื้นฐาน สำหรับใครมาพักที่นี่ก็มีสถานที่อีก ที่หนึ่งครับที่น่าสนใจที่ใกล้ๆกับรีสอร์ทนั่นก็คือ วัดบ้านเด่นครับ ขับรถออกไปประมาณไม่ถึง 1 กิโลครับก็จะถึงแล้วครับสำหรับวัดบ้านเด่นครับ วัดน่าสวยน่าสนใจครับ อย่าลืมแวะเข้ามาชมครับผม
โอ้โห สวยงาม
สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Kook on Tour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ EP หน้าขอบคุณครับ